ครับ
โดเรียขอ
เก็บจานแป๊บนึง
โดเรียขอเบิกพยานค่ะ
กำลังเข้าน้ำอยู่เลยครับตะกี้
โดเรียขอเบิกพยานเป็นคุณวิชี
เบิกมาครับ
โดเรียไม่ได้ทำ
และใครทำครับ
โดเรียอยู่กับคุณวิชีค่ะ
แล้วใครทำ
แต่ว่า คุณโดเรียอยู่กับชีแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวเองนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่
ส้วมตันฮะ
ไอ้ผมรู้แล้วว่าคือในนี้มีคนไว้ใจได้ คุณไว้ใจได้ใจได้ไหม
หาไว้ใจได้ฮะ
คุณไว้ใจได้ใช่ไหม
หาไว้ใจได้ครับ
รู้ไหมว่าใครไว้ใจไม่ได้
คุณใช่ไหมล่ะอ้าวได้ไงว่าแล้ว
อยู่ไหน
เห็นไหม
ว่าแล้ว
โดเรียบอกแล้วว่าโดเรียไม่ได้เป็น
โอเคเชื่อแล้ว
ไม่ได้เป็นพวกคุณนะคะโดเรียกันเอง
ผมไม่รู้อ่ะ
ไฟ
โอ้โห
ทางตรงอยู่ไหน
ฆาตกรรมยอดเลยเนี่ย
ไฟไหม้
อืมคดีคดีฆาตกรรมวางเพลิง
ไม่คือทางดับเพลิงอยู่ไหนเอาเจอแล้ว
อะ
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผู้ใดเอ่ย
เมื่อกี้
ได้
เมื่อกี้เราอยู่กี่คนอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมขอพูดอะไรก่อนนะ เมื่อกี้คุณ Doria บอกว่า
ลืมกดแปลภาษาต่อคุณทัน
ถ้าเขาตาย คนนั้นจะเป็นคนฆ่า
อ่า
คุณ Doria เป็นแคนาเดียน
ไอ้ทีนี้
เขาทิ้งเขาทิ้ง last message ไว้
โอเค
ผมอยู่
ใช่เหรอ
วิชี
เมื่อกี้บอกว่า เมื่อกี้เดินมาแล้วแบบเห็นศพเลยนะ
หุ้ย
ได้แค่เดาอะ
ผมว่าคนนึง
เขาต้อนรับสู่โลกแห่งทะเลครับ
เออจมน้ำบุกบุกบุก
ต้อนรับเข้าสู่
กระบี่กับทะเล
มาดูกันนะคะว่า
จบยัง
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ว่าแล้วก็ว่าแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่
นั่นไง แล้วเมื่อกี้แบบ
ลูกก็มีสารเตี้ยแต่ที่เหลือก็ไม่รู้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องมายุ่งกับผมครับ
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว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 
เหมือนเหมือนเขาจะมีแบบอดีตอันขมขื่นนะฮะ หัดขออีกแล้วโอ้โหโต๊ะสั่นเลย ถึงกับโต๊ะสั่น ไม่ก็อ๋อเนี่ย quest นี้มีจริงด้วยฮะนี่ไงตรงนี้ที่เดียวกันเลยโอเคเรียบร้อยว่าแต่ทำไมเราเราต้องมาปัดกันอะอะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ว้า
บ๊ายบายค่ะเฮีย
เดี๋ยว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายสามเตี้ยครับหมดประโยชน์แล้วฮะ
บายบายครับบายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายครับหมดประโยชน์หมดประโยชน์แล้วฮะ
บายบายครับบายบาย
บ๊ายบายครับ
Oh shit. Here we go again.
อ่ะ อ่ะอีกแล้วเหรอ
ก็
อีกแล้วเหรอสองรอบมานะ อ่าโอเคนะครับผมกำลังทำการปัดรูปอยู่นะฮะแล้วลงมาเจอคุณเป็ดดำอยู่กับศพนะฮะ มีอะไรจะพูดไหมครับคุณเป็ดดำ
ก็ไม่สามารถไม่สามารถไอ้แก้ไขได้ครับ
ครับผม
มันโป๊บ้าเกินไปอะ ไม่คือคือตอนแรกตอนแรก ไม่คือมันมันแก้ไม่ได้เลยเขาเดินเข้ามาเขาเดินเข้ามาเต็มเต็มตลอดค่าเลยเนี่ย
พลังดวงเยอะไปฮะขอโทษด้วย
เออบ๊ายบายนะคะ ไว้
บ๊ายบายครับ
ไว้มาเป็นเป็ดกันใหม่
กดสู่ทะเลลึก
เย้
อย่างแย่เลย
โอ้ยอะไรวะ
โบบามากเลย
คุณคุณเป็ด
เฮ้ย
คุณทำไมคุณเป็ดดำไม่ไม่กดโหวตคุณเซนอส
ไม่คือคือ
ไม่ได้แบบอยากกดโหวตคุณเซนอสแบบคุณเป็ดดำโหวตคุณเซนอสแน่เพราะแบบเฮ้ยมันเหลือแค่นี้เนาะอ้าวไม่ใช่เขาโหวตตัวเอง
โดเรียโดเรีย
ยอมยอมรับยอมรับยอมรับ
เราจะซ่อนที่ไหนดีที่
ถ้าสะสมมันดูมีประโยชน์นะแต่แบบ ในขณะเดียวกันมันก็ไม่มี
อ่า คุณมันเน่ครับ อยากชันสูตรศพไหมครับ
อ่าอยากค่ะ
อ่ะ
อยากชันสูตรเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชันสูตรแป๊บ
สองเอ็ดสิบ เก้า แปดเจ็ด
ดับอ้าวสวัสดีค่ะ คุณเซนอส
สวัสดีครับ
เอลคัมนะคะ
ดิฉัน
นี่ไง
โอ้ยไม่ได้เลย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี เราเป็นผู้ล้างแค้น
อ่า
ถ้าคุณตายเราจะปาดคอคุณ เอ้ยเราจะปาดคอคนที่ปาดคอคุณ
อ๋อโอเคฮะ
ครับเดี๋ยวผม
แล้วเกาะกลุ่มกันไว้ใครตายผมปาดคอคืนได้
ทุกคน อย่าขยับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ผมเป็นผู้ล้างแค้นครับพี่
อ๋อฮะ
แมวเป็นเซเลบ
เอ้า
เดี๋ยว
เอาเอ๊ะเอา
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ก่อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
อ่ะเล่าเล่าเล่า สถานการณ์
รีบไปอ่ะคือคือคือโอ้นี่คุณรีบไปอ่ะคือคุณรีบรีบเกินไปอ่ะ
คือ
รีบไปอะ
เป็นอำเภอนะ ยังเป็นของดี
โอ้ยอุ้ยเราเป็นคนดี
ครับ
ครับผมเราเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี
เดี๋ยวฮะตอนนี้ผมเป็นคนดีครับเป็นเซเลบ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเซเลบตาย
มันไปยังไงอะเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อะ
มันสุดแบบหรือเปล่าเข้าไม่ได้มันมีแต่มันมีแค่ฆาตกรเท่านั้นฆ่าได้เอ้ปิดปิดปิดติดอมองอัดมาได้
ฮะ
ไม่มันมีแค่เป็ดที่ข้ามได้ไม่ใช่เหรอ
ตัวอะไรนี่
มันคือปลาลุมป้า
มันต้องเป็นเครื่องสังเวยเหรอหรือว่าอะไร
ไม่คือมันจะเป็นไอ้ตัวนั่นเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่เราต้องเอาของมาให้มันกินอะเวลา
โอเคงั้นก็สักหน่อยแล้วกันเนาะ
ถ้าเราเอามาไม่ทัน
คุณ Zeno จะเล่นเปล่าเถิดเล่นเถิดเล่นกดหนึ่งครับคุณ Zeno
ถ้าเกิดเล่นกดหนึ่งนะคะไม่ไม่เล่นกดกดหนึ่งค่ะ
ตอนจุมเสียงซ้อนครับโอเคครับคุณ Zeno รับทราบครับผม
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 คือเมื่อกี้เกิดเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
เหมือนมีมีวีจะเข้ามาใหม่ใช่หรือเปล่านะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ว้าว
แม่นเรายังแม่นเรายังแม่นอย่าง
เราก็แม่นกันจังอ่ะ
เดี๋ยว
แม่นไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมเห็น
เซนดี
ผมเห็นคุณออกจากม่านมืด
เราอยู่ตรงห้องสมบัติกันใช่ไหมแล้วมันมีคนสองคนที่แบบเดินมาจากทางห้องสมบัติตะวันตกอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่มาพร้อมกันเลย
มีความเป็นไปได้
ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นใช่ไหม
ใช่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นนะลองลอง
ไม่รู้ว่าผมผมเพิ่งเดินมา
เอาสีอะไรดีคุณคุณ Hoshi ชอบสีอะไร
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใจใจเลยนะผมชอบสีเขียวครับผมชอบสีเขียว
เดี๋ยวผมผิด
อ่าได้สีเขียวไป
เดี๋ยวก่อนนะคะเขียวมีสองเฉดนะคะเขียวไหนคะ
เขียวไหน
เขียวไหนคะ
ผมชอบกินมะนาวผมชอบกินมะนาวครับผมชอบกินมะนาว
มะนาวมะนาวมะนาว
เขียวมะนาว
มะนาวอะไร
ผมผมผมเชื่อใจในตัวคู่หูครับ
Zeno กับเซนอสได้เวลาไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะพี่น้องคุณพระ
บายบายค่ะเป็นพี่น้องกันนะบายบายนะ
เนี่ยมันไม่เป็นทาง
แต่
ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
นี่
ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ได้มีใครทำอะไรอ่ะ
วิ่งโชว์เลยวิ่งโชว์
ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้มีใครทำอะไรอ่ะแปลว่าแปลว่ามันเออ
เออ
อย่าไปกลิ้งคุณไปกลิ้งคุณไปกลิ้ง
ไม่ได้ท
คุณเพนกวินมีอะไรสารภาพไหม
ผม
เห็นไหมนี่นี่คือสิ่งที่เมอร์เจอเว้ยแบบเขากำลังจะวิ่ง แล้วจู่เขาก็คอขาด แล้วคุณเพนกวินอยู่ข้างๆศพตลอดเลยอ่ะ
คุณเพนกวินมีอะไรสารภาพไหมครับ
ผมไม่ได้ทำจริงๆโอ้โห
คุณเพนกวินครับแบบเมื่อกี้
มันเป็นเรื่องบังเอิญ
รอดถ้าผมแพ้ถ้าผมตายแล้วเกมมันไม่จบอ่ะคุณเมอร์จำไว้ทุกคน
โทษโทษเปิดออกไปก่อน ใช่เมื่อกี้มือแบบไม่ได้อยู่ใกล้คุณโดเรียเลยนะแบบอยู่ห่างมาก
That's quite big.
แล้วแบบจู่ๆคุณโดเรียก็คอขาดแล้วแบบคุณเพนกวิน
เหลี่ยมจริง
ผมผมขัดลงอยู่
ๆเหลี่ยมจริงๆครับ
อย่าอย่าแบบใส่ร้าย
ผมขัดลงศพอยู่
ใส่ร้ายป้ายสีคนดีๆนะ
กินให้อร่อยนะครับคุณเมอร์เอาถูกกินเหรอไม่ได้โดดกินเหรอ
เอาเขาไม่
โอเค คุณเมอร์ไปลายต่อไปครับคุณเมอร์ไปลายต่อไป
โอเคฮะตอนนี้คุณเมอร์
ไม่ใช่
ลาก่อนครับ
เฮ้ยมีกระทุงเหรอ
คือ
ดี
บ๊ายบาย
คือ
ดี
คือที่จริงเบอร์ก็เป็นแหละแต่แบบมือไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ
มือสะอาด
มือสะอาด
ฆาตกรมือสะอาดมีอยู่จริง
เอาเอาแล้วใครแล้วใครฆ่า
อ่า
ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอคนใส่
ตอนนี้เราอยู่ตรงไอ้อะไรนะคลังปะไม่ใช่อ๋ออยู่ตรงโถงทางเดิน
เดี๋ยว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 
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย ตุย
ตุ้ยแต่
โดเรีย
ตัด
เรียบร้อย
ขึ้นไม่นะเนี่ย
ตาตานี้ตานี้คุณโดเรียเก่งจริงนะ เพราะว่าอีกคนนึงคือไปก่อนแล้วอ่ะคุณเพนกวินน่ะ
ข้ามก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าคุณ Hoshi เป็นอะไรครับโรอะไรครับคุณ Hoshi
ผมเป็นสารเตี้ยครับ
อ่า
มีใครพบโลสารเตี้ยไหมครับ
ผม
อ่ะอ่ะอ่ะโดนโดนไปแล้วหนึ่ง
โดนกลางโต๊ะเลย
ไม่รู้ผมผมผมโหวตตัวเองแล้วกันนะ
อุ้ยแมน
อย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
แมนอะ
เขาจากไปเร็วเกินไป ให้คนได้พูดจบก่อนก็ได้นะ
พูดไม่จบเลย
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 แปลกๆนะ
ไม่นะ
เกมไวมาก
ไม่คือยังพูดไม่จบเลยไปแล้วนะ
ตอนนี้โดเรียเชื่อใจใครได้อยู่ไหมคะ
อยากผมอยากสุ่ม
สุ่มอะไรอะ
ตรงนี้เออ
เอ้ย
ฮะอะไรอ่ะเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมอ้าปากค้างเลยนะแบบ อ้าปากค้างเลย
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคนดีหรือคนไม่ดีคะ
คนดีฮะคนดี คุณโดเรีย
คือ โดเรียแค่ถามว่าคุณคุณคุณปลอดภัยไหมคะ แล้วพอคุณมีความเลิกลักแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีโดเรียก็เลยปาดเลยค่ะ
ขอโทษ เมื่อกี้เมอปิดไปคุย เพราะว่าเมอเมอลืมเอา donate ขึ้นจอแล้วแบบมีคนทัก
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ถามมาว่าอะไรนะ
อ๋อ
ไม่น่าทันแล้วครับตอนนี้
โอเคครับก็
เอ้า เอ้า
ก็
เราประชุมโต๊ะเหลี่ยมกันครับ
เขาประชุมเรียบร้อยแล้วครับ
เราประชุมโต๊ะเหลี่ยมกันครับคุณไม่มา
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะทุกคนโชคดีนะคะ
ครับ
มีคนขาดประชุม
คุณคุณ
มีคนขาดประชุม
หนึ่ง
ขอโทษเมื่อกี้ปิดหูเพราะว่า
อ้าวเรียบร้อย
อย่าไป
เรียบร้อย
ไม่กล้าเหรออีกเขาเป็นเป็ด
อ่าเป็ดจริงด้วย
ไปจริงด้วย
เอา
อ้าว
ขอทำ quest ก่อนขอทำ quest ก่อน
มาจากไหนตกใจหมด
ตกใจหมด
ตัวนี้มันต้องหมุนใช่ไหม
จุดไงนะ
ตรงไหนตรง
อ๋อ เฮ้ยเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ what the
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้มีใครไหมครับ มีใครคนอื่นอีกไหม
ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยวนะทำไมศพทำไมศพเป็นสีฟ้า
อ่ะ
อื
เอ๊ะ
ม อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นมามากเลยนะ
เอ๊
แปลกๆนะ
อ้าว
เอา
เอา
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
คุณซีโน่ ไม่นะคุณซีโน่ไม่ไม่ไม่นะ
เอา
เอาคุณเซโน่ไหม
เอา
โดดเลยละกัน
ไปนะ
ก็
โอเค
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาเล่นด้วยกัน
โอ้ยขอบคุณ นะคะ
อันนั้นสำคัญกว่าค่ะพูดเลยพูดเลย
ฟิวมากฟิวมากเลย
โอ้โห จังหวะโจช็อตฟิว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรค่ะโดเรียเข้าใจค่ะ เงินทองเนี่ยสำคัญกว่าการจบไลฟ์ค่ะ พูดพูดพูดอะไรด้วยเองเลยค่ะ
ไม่ได้เต็มที่เลยครับ
You bring me.